ด เอ้ ขอให้โชคดีครับ
หนึ่งสามเจ็ดธินพัฒน์จับหนึ่งสี่ศูนย์ ธินพัฒน์ธานาแซงรอ
ธินพัฒน์จับครับคนแรกของตโนด ผลปรากฏว่า ทหารบกผลัดที่สอง
ทบสอง หนึ่งสี่ศูนย์ธินพัฒน์จับหนึ่งสี่หนึ่งสุทธิพงศ์รอ
ธินพัฒน์จับครับคนที่สองของตโนดครับคอยครับคอย คนที่สองมาดีเหมือนเดิม ทหารบกผลัดที่สอง
ทบสอง
ไปเด้อไปเด้อ
หนึ่งสี่หนึ่งสุทธิพงศ์จับหนึ่งสี่หกธนพลรอ
สุทธิพงศ์จับครับ คนที่สามของตโนดมาดีไหมตโนดตโนดคนที่สาม
ดำ หนึ่งสี่หกธนพลจับหนึ่งสี่เจ็ดภูมิลินทร์รอ
ธนพลจับครับธนพลคอย ธนพลธนพล
ดำ หนึ่งสี่เจ็ดภูมิลินทร์จับ หนึ่งห้าสองปฐมพงศ์รอ
ภูมิลินทร์จับครับ คอยภูมิลินทร์คอย ภูมิลินทร์ภูมิลินทร์ ทหารบกผลัดที่สอง
ทบสอง หนึ่งห้าสองปฐมพงศ์จับหนึ่งห้าสามพัทรพลรอ
ปฐมพงศ์จบครับ อ่าขึ้นหน้าเหรียญหน่อยเนาะคอยน้องคอยรูปหล่อผมยาวสวยเลยคอย ตั้ม
ดำ หนึ่งห้าสามพัทรพลจับหนึ่งห้าสี่ชัยวัฒน์รอ
พัฒนาพลจับครับ คอยพลคอย พัฒนาพล ตั้ม
ดำ หนึ่งห้าสี่ชัยวัฒน์จับหนึ่งห้าหกชนะการรอ
ชัยวัฒน์จับครับ ชัยวัฒน์คอย ชัยวัฒน์ชัยวัฒน์ ทหารบกผลัดที่หนึ่ง
ทบหนึ่ง หนึ่งห้าหกชนะการจับหนึ่งห้าเจ็ดจีรพัฒน์รอ
ชนะการจับครับคอยการคอย ชนะการตั้ม
ดำ หนึ่งห้าเจ็ดจีรพัฒน์จับหนึ่งห้าแปดเลวัฒน์รอ
จิรพัฒน์จับครับ จิรพัฒน์คอยฝั่งนี้น้องคอยจิรพัฒน์คอย ทหารบกผลัดที่หนึ่ง
ทบหนึ่ง
กองเชียร์
หนึ่งห้าแปด เลวัตจับ หนึ่งห้าเก้ายุทธนารอ
เลวัตจับครับสี่ขึ้นหมวกน้องคอยเลวัตคอย เลวัตเลวัต ตั้ม
ดำ หนึ่งห้าเก้ายุทธนาจับ หนึ่งหกหนึ่งนัทสิทธิ์รอ
ยุทธนาจับครับ ยุทธนาคอยนะ ยุทธนา ตั้ม
ดำ หนึ่งหกหนึ่งนัทสิทธิ์จับหนึ่งหกสาม ปณิธิรอ
ธนสิทธิ์จับครับสิทธิ์คอยครับน้องแว่นคอยครับ ทหารบกผลัดที่สอง
ทบสอง หนึ่งหกสามปณิธิจับ หนึ่งหกสี่คัญชนะรอ
วิทย์จับครับคอยครับวิทย์ ตวิทย์ ตั้ม
ดำ หนึ่งหกสี่คัญชนะจับหนึ่งหกหกสลาวุธรอ
มันธนาจับครับคอยครับคอยมันชนะ ตั้ม
ดำ หนึ่งหกหกสลาวุธจับหนึ่งหกเจ็ดอภิวัตรอ
สารวุฒิจับครับ สารวุฒิคอย สารวุฒิตั้ม
ดำ หนึ่งหกเจ็ดอภิวัตจับหนึ่งหกแปดเฉลิมชัยรอ
อภิวัตจับครับ อภิวัตคอยครับน้องฝั่งนี้ อภิวัตอภิวัตตั้ม
ดำ หนึ่งหกแปดเฉลิมชัยจับหนึ่งหกเก้าพิชิตชัยรอ
เฉลิมชัยจับครับ โอ้ยส่งผมก็แดงนี่เนาะ ขอให้โชคดีครับน้อง ตั้ม
ดำ หนึ่งหกเก้าพิชิตชัยจับหนึ่งเจ็ดหนึ่งพรเทพรอ
แถว จะเก็บบ่เอาเก็บก็เก็บ มันมันเกะกะเอาเก็บก็เก็บเร็ว